สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 26 กันยายน คศ 2024 จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเพชรยินดีประจำวันนี้ณเวทีมวยราชดำเนินนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา 18.00 น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 2 4U แล้วก็แอปพายทีวีนะครับอย่าพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับเดี๋ยวเราไปดูคู่ที่ 1 ในรายการกันเลยนะครับ มาดูคู่ที่ 1 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรพอใจบาสทุ่งเขาหลวงนะครับนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยบาสทุ่งเขาหลวงที่อำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่50กิโลกรัมส่วนสูง168เซนติเมตรวันนี้เจอกับทางด้านวันมีชัย TKD มวยไทยยิมนักชกจากเมืองช้างจังหวัดสุรินทร์นะครับแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวย TKD มวยไทยยิมที่จังหวัดปราจีนโดยมีเสี่ยโอ๊ต TKD มวยไทยยิมนะครับให้การดูแลการฟิตซ้อมและก็สนับสนุนอย่างเต็มที่น้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่51กิโลกรัมส่วนสูง160เซนติเมตรวันนี้ชกกันในพิกัด102ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรพอใจบาสทุ่งเขาหลวงชั่งน้ำหนักได้ 102.2 ลดไป 0.2 นะครับส่วนทางด้าน วันมีชัย TKD มวยไทยยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้ 103.5 ลดไป 1.5 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านวันมีชัย TKD มวยไทยยิมนะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีอาวุธหนักอาวุธแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านวันมีชัย TKD มวยไทยยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดไปชนะน็อกเพชรภูจองสวีระวันในยกที่3นะครับเมื่อวันที่16 สิงหาคม 2567 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านวันมีชัย TKD มวยไทยยิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรพอใจบาสทุ่งเขาหลวงกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเพชรพอใจบาสทุ่งเขาหลวงนะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับนอกได้ในมีผิวครับก็ถือว่าลอยกว่านิดหน่อยนะครับวันนี้จะแจ้งเกิดได้หรือไม่ก็ต้องติดตามนะครับ นี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรพอใจบาสทุ่งเขาหลวงนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับก็แพ้คะแนนเพชรนพเดชทวีศักดิ์เล็ก4พลังเมื่อที่8 สิงหาคม 267 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเพชรพอใจบาสทุ่งเขาหลวงนะครับสำหรับมวยคู่ที่1ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้าน วันมีชัย TKD มวยไทยยิมนะครับผมมองว่าแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปครองได้นะครับคู่ที่1ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านวันมีชัย TKD มวยไทยยิม จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่2กันต่อครับ มาดูคู่ที่2ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรเอเชียบางแสนไฟท์คลับหรือหนุ่มราศีนะครับนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยบางแสนไฟท์คลับที่จังหวัดชลบุรีน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่62กิโลกรัมส่วนสูง176เซนติเมตรวันนี้เจอกับทางด้านทรงเดชเพชรนาคาหรือทรงโปรดต่อบรุสลีนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์แต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยสามารถพยัคฆ์อรุณยิมย่านสายไหมนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่63กิโลกรัมส่วนสูง170เซนติเมตรวันนี้ชกกันในพิกัด 126.6 นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรเอเชียบางแสนไฟท์คลับชั่งน้ำหนักได้ 128.7 ลดไป 2.1 นะครับส่วนทางด้านทรงเดชเพชรนาคาชั่งน้ำหนักได้ 126.6 เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านทรงเดชเพชรนาคานะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านทรงเดชเพชรนาคานะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับไปชนะน็อกทางด้าน1ล้านเล็กก๊วยบางคอแหลมในยกที่3นะครับเมื่อวันที่22สิงหาคม267ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านทรงเดชเพชรนาคานะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรเอเชียบางแสนไฟท์คลับกันบ้างนะครับ สไตล์การชกของเขานะครับก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีผิวจังหวะชั้นเชิงดีครับฝีมือดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรเอเชียบางแสนไฟท์คลับนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับก็ไปชนะคะแนนน้ำตาเดือดเกียรติฉัตรชัยเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 267 ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเพชรเอเชียบางแสนไฟท์คลับนะครับสำหรับมวยคู่ที่2ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านเพชรเอเชียบางแสนไฟท์คลับนะครับผมมองว่าฝีมือมวยดีกว่าไวกว่าแล้วก็ผิวกว่าวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปครองนะครับคู่ที่2ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเพชรเอเชียบางแสนไฟท์คลับ จัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่3ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาดูคู่ที่3ในรายการซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรสองเลราวัยมวยไทยนักชกจากจังหวัดสงขลาซ้อมที่ค่ายมวยราวัยมวยไทยที่จังหวัดพังงานะครับน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่58กิโลกรัมส่วนสูง 175 เซนติเมตรวันนี้เจอกับทางด้านหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลหรือสิงห์นครแมสนะครับนักชกจากจังหวัดอำนาจเจริญแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับย่านจรัญสนิทวงศ์นะครับน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่59กิโลกรัมส่วนสูง174เซนติเมตรวันนี้ชกกันในพิกัด119ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรสองเลราวัยมวยไทยชั่งน้ำหนักได้ 121.1 ลดไป 2.1 นะครับส่วนทางด้านหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลนะครับชั่งน้ำหนักได้119ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บตั้งขวางหน้าป้ายหน้าดีและก็ ยืนระยะดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขาไปชนะคะแนนเพชรกาก้าโชติบางแสนเมื่อวันที่16สิงหาคม267ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้าน เพชรสองเลราวัยมวยไทยกันบ้างนะครับสไตล์การชกของเขานะครับก็ต้องเป็นมวยซ้ายเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นขวางหน้าดันแทงล็อกตีมีศอกเสริมบู๊ดุดันไปปลายแข็งแรงแข็งแกร่งกว่าครับและวันนี้ได้ลอยกว่านิดหน่อยครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรสองเลราวัยมวยไทยนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของทางด้านเพชรสองเลราวัยมวยไทยนะครับไปชนะคะแนนฟ้าคำรามนุ้ยสี่มุมเมืองเมื่อวันที่27สิงหาคม267ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเพชรสองเลราวัยมวยไทยนะครับสำหรับมวยคู่ที่3ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านมวยเข่านะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรสองเลราวัยมวยไทย จัดไปอย่าให้เสียนะครับให้ไป5ดาวไปดูคู่ที่4ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาดูคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านมังกรเพชรทรายมูลสนุกเกอร์ครับหรือปอมวลชัยนะครับนักชกจากเมืองบั้งไฟจังหวัดยะโสธรนะครับซ้อมที่ค่ายมวยทรายมูลสนุกเกอร์ครับอยู่ที่อำเภอทรายมูลนะครับโดยมีเสี่ยก๊อฟทรายมูลสนุกเกอร์ครับดูแลการฟิตซ้อมเป็นอย่างดีน้ำหนักไปปล่อยที่54กิโลกรัมส่วนสูง165เซนติเมตรวันนี้เจอกับทางด้านก้องบุรพาสามารถพยัคฆ์อรุณยิมหรือทิพท่าไม้หรือก้องระยองหรืออสบายแท้ครับเป็นมวยมาแทนฟ้าลิขิตทอแทนไทยนะครับซึ่งเป็นนักชกจากจังหวัดระยองซ้อมที่ค่ายมวยสามารถพยัคฆ์อรุณยิมย่านสายไหมนะครับน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่55กิโลกรัมส่วนสูง160เซนติเมตรวันนี้ชกกันในพิกัด111ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านมังกรเพชรทรายมูลสนุกเกอร์ครับชั่งน้ำหนักได้ 111.5 ลดไป 0.5 นะครับส่วนทางด้านก้องบุรพาสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้ 110.9 ขาดไป 0.1 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านก้องบุรพาสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับก็เป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องฉลาดหลักเหลี่ยมดีดักเตะซ้ายต่อยซ้ายขวางหน้าไล่แขนดันแทงต่อยซ้ายดีศอกอันตรายเก่าเก๋าเกมครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านก้องบุรพาสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับไปชนะน็อกเดชพานุสพงษ์อมรในยกที่3เมื่อที่8กันยายน267ที่กองทัพอากาศดอนเมืองนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของด้านก้องบุรพาสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านมังกรเพชรทรายมูลสนุกเกอร์ขับกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของเขานะครับก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงแล้วก็มีเข่ายัดไส้แรงศอกสวนแรงครับกล้าแลกกล้าสวนครับลุ้นๆไปปลายเอาเข่ายัดไส้ตีอยู่หรือไม่ต้องติดตามครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านมังกรเพชรทรายมูลสนุกเกอร์ครับนะครับเด็กเมืองบั้งไฟจังหวัดยโสธรนะครับ ครับสำหรับมวยคู่ที่4ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้าน เด็กเมืองบั้งไฟนะครับต้นนี้ ยก1ยก2นี่อาจจะคุมเกมระมัดระวังเรื่องหมัดเรื่องศอกไว้ให้ดีไปมีเข่ายัดไส้มาฝากน่าจะเฉือนเข้าวินนะครับคู่ที่4ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านมังกรเพชรทรายมูลสนุกเกอร์ครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับให้ไปอีก5ดาวครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ